วันนี้สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าไอ อำเภอเทพสถิตจ้าพี่น้อง วันนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วสาวสอนพาพี่น้องรอ สวยแน่จักหน้อยแล้ว อีหยังนี่เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวปักปักสมัยโบราณก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้าพี่น้องชุดละสี่สิบบาทเนาะเพราะว่าเพิ่นขาย ก็เป็นตาแซ่บของเราแท้ มื้อนี้ เป็นตาแซ่บของเราอยู่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เพิ่นขายไอ้ ชุดละสี่สิบบาทจ้าพี่น้องพาเขาหยิบเอาเลยแม่นบ่เอ่ย
ใช่
เออพาเขาหยิบเอาเองเลยจ้าพี่น้องหอมหวนๆอยู่เป็นตาแซ่บของเรามาอ้อมมาเบิ่งน้ำซุปแล้วเนาะ ก็เป็นตาแซ่บแท้พ่อ โอ้ยพ่อน่ะเบิ่งน้ำซุปพ่อแล้วเนี่ย เข้มข้นคัก เข้มข้นมากเลย พุ่นน่ะเครื่อง ข้างในพุ่น
น้ำจิ้มเขาก็ตักเอง
อืม
หาข้าวหยิบเอาเอง นี่น้ำจิ้มเขาเองจริง
น้ำจิ้มเขาก็ตักเอาเองติแม่ผักเขาก็ตักเองแม่นบ่น้ำจิ้มเพิ่นพ่อเพิ่นไข่ตักเอาเองนะจ้าพี่น้องเพิ่นขายชุดละสี่สิบบาทพ่อเราจะมาขายอยู่อยู่ตลาดเฮาประจำบ่พ่อ พ่อเพิ่นจะมาขายอยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอเทพสถิตอำเภอจตุรัสประจำนะจ้าพี่น้องทุกวันที่สิบแปดพ่อเราสิมาขาย
ตักเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะ วันที่หนึ่งเรามาบ่
วันที่หนึ่งมาบ่พ่อ วันที่หนึ่งเราก็มาจ้าพี่น้องเห็นแล้วเราก็มาอุดหนุนซอยแล้วเนี่ยไปแต่แซ่บแต่แซ่บสาวสอนพารอยืนอยู่นี่ก็หอมหวนๆอยู่
กินประจำแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่บ่เป็นแต่แซ่บดอกแซ่บ
เพิ่น แซ่บเลยแม่นบ่แม่
แซ่บจ้าแซ่บ
ต้องต้องถามผู้แม่เพิ่นกินประจำจ้าพี่น้องแม่แล้วว่าแซ่บหากผู้ใดไม่เห็นพ่อแล้วก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนแล้วเด้อจ้าพี่น้องบ่แพงดอกชุดละสี่สิบบาทหนึ่ง ใส่ถุงหรือว่าสิกินอยู่นี่ก็ได้ใส่ถุงกลับบ้านก็ได้จ้า อุ้ยหอมหอม มื้อนี้พ่อขายดีๆนะพ่อเด้อ
พ่อใส่ถ้วยเด้อ
พูนตลาดนัดเช้าบรรยากาศอำเภอจตุรัสเฮาจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สิบแปดของเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสาวสอนสิบห้าพี่น้องรอไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะ หอม หอมมื้อนี้โลละหกสิบบาทหอมหอม อันนี้มันแก้ว มันแก้ว อันนี้มันพร้าวเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงให้เลยนี่มันแก้วหันผู้ใดอยากยกยกถุงก็ได้จ้าบักอื้อบักอื้อหน่วยละยี่สิบบาทหรือว่าฟักทองนั่นล่ะสามหน่วยห้าสิบบาทหรือว่าเฮาอยากได้เป็นถุงก็ได้นี่ถุงละยี่สิบบาทจ้าอันนี้บัวหิมะ บัวหิมะเอื้อยเราขายโลละยี่สิบห้าบาทสี่โลร้อยหัวงามงามบัวหิมะมาใหม่ๆเลย
สี่โลร้อยได้แม่สมเขียวหวาน
มันแก้วสี่โลร้อย
กำแพงเพชร
อันนี้มันพร้าวโลละยี่สิบห้าบาท
จ้า
ก็เป็นแต่เหนียวมันดีแท้นี่
เออ
มันพร้าวนี่
อันนี้เหนียว
อันนี้มักส้มมักส้มเอ้ยเราขายโลละยี่สิบบาทจ้ามักส้มมักส้มเกี้ยงเฮาน่ะล่ะหรือว่ามักส้มเขียวหวานบอกเขาเจ้าเอิ้น สาวสอนสิพาพี่น้องไปเลาะโซนหน้าเนาะไปเบิ่งโซนหน้าพุ่น มื้อนี้อากาศหนาวหนาวจ้าลมพัดวีวีอยู่ลมแห้งคัก ตลาดนี้เพิ่นจะมีอยู่อยู่สองมื้อเด้อจ้าพี่น้องมีทุกวันที่หนึ่ง กับวันที่สิบแปดของทุกเดือนเลยตลาดนี้มีอยู่สองมื้อจ้า เป็นของทีมงานป๋าฉลองชัยกับเสี่ยหมื่นมิวสิกผู้ใจดีคือเก่าอันนี้ร้านยินยินนัดจ้าพี่น้อง ร้านยีนพี่นัทโอ้เสื้อกันหนาวตัวนี้คืองามแท้ สีเขียวเหนียวซับ คนนี้พื้นละหนึ่งร้อยบาทพื้นละหนึ่งร้อยบาทเบิ่งร่มซอยกันดูพุ่น มื้อนี้ ร่มโผดร่มพ่อ พื้นละร้อยด้านนี้พื้นละหนึ่งร้อยบาท
เหลืออยู่นะคะ ข้าวมีเลือกอยู่ตัวละร้อยหมดแล้ว
<laughs> ทางด้านในจ้าพี่น้องนี่ด้านในก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะแต่ว่าบอกไว้ก่อนเด้อมีทุกไซส์ มีผู้ใดใส่ไซส์ใดเข้ามาสอบถามได้เลยมีทุกไซส์จ้าพี่น้องเป็นของมือสองเด้อบอกไว้ก่อนจ้าเป็นของมือสองแต่ว่าก็พอใส่จ้าเนื้อผ้าเพิ่นก็ดีอยู่เด้ ของมือสอง พอใส่จ้าพี่น้อง ก็ตามราคาขึ้นมาอีกเนาะ อันนั้นกุ้ง กุ้งถาดละหนึ่งร้อยบาท ซอยนี้เป็นซอยหนาจ้าพี่น้องเป็นซอยหลักเนาะคนสิย่างย่างดีจักหน่อยซอยนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นซอยหลัก เสื้อผ้าแฟชั่นร้านนี้งามจ้าพี่น้องแล้วก็ขายบ่ฟังพร้อม
นิดหน่อยชุดละสิบบาทสบายหมูเล็กยางรัดผมแบบเป็นแพ็คแพ็คละหนึ่งร้อยต้นก็สิบบาท สำลีแบบแผ่นสำลีแบบก้อนสำหรับทำความสะอาดล้างแผล
ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าจ้าทางเข้าได้เข้าได้หลายทางอยู่ เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง หอมแดงกระเทียม กระเทียมงามๆมื้อนี้ กิโลละเจ็ดสิบบาท บ่ขึ้นบ่เกินจ้าพี่น้องอยู่คงราคาเจ็ดสิบบาทอยู่เกินกิโลสามสิบห้าบาท แกะเป็นกีบออกมา หอมแดงมื้อนี้งามแห้งโลละสามสิบโลละหกสิบบาทเครื่องกิโลสามสิบบาท ซอยนี้สีร่วมปะปนกันไปจ้าพี่น้องมีรองเท้ามีขนมปังเด้อซอยนี้ร่วมปะปนกันไปเลย มองจอดรถคือด้านในจ้าพี่น้องมองจอดปื๊ดว่าอยากมองจอดรถพุ่นอยู่ด้านในจอดรถได้หลายแห้งแล้วเพิ่นก็จะมี ผู้อันเบิ้งรถเบิ้งหยังให้พ่อให้เฮาพร้อมจ้าพี่น้องคนกวักรถนั่นล่ะ ให้จอดเป็นระเบียบเรียบร้อยพุ่นบ่อึดเดินจอดรถอย่างใหญ่อย่างกว้างเลย หากผู้ใดอยากเข้ามาค้ามาขายก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาทางช่องสาวสอนพาเลาะก็ได้นะจ้าพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะพร้อม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่พูดหมองจอดรถเห็นบ่ เป็นเดินเป็นเดินอยู่กว้างแห้งใหญ่แห้ง จอดได้หลายคันแห้งจ้าบ่ต้องย้านว่าบ่มีหม่องจอด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเดินบักใหญ่เลยหม่องจอดรถให้ลูกค้าเฮา คลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอด กระด้ง กระด้งตากปลา เนี่ย กระด้ง งามๆอันนี้เป็นไอ้แนวทรายเข่า เป็นกระด้งทรายเข่าสมัยใหม่ เนี่ย บ่ติดจ้าบ่ใส่น้ำก็บ่ติด กระด้งทรายเข่า บ่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้เจ้าบาทนี่เอ้ย <laughs> แม่ค้าค่ากินบักสมอยู่ <laughs> มาเลยมาเดี๋ยวเด้อ โอ้ยนี่ร้อยเดียวพ่อซื้อพ่อซื้อจ้าพี่น้องหนึ่งร้อยบาทพ่อซื้องามๆใหม่ๆจากสารร้านนี้ใหม่นะจ้าพี่น้องเพิ่นเอามาใหม่งามๆจากสารบ่ว่าสิเป็นกล้องเข่ากล้องน้ำบ่ว่าสิเป็นหวด หวดกล้องเข่าก็มี สิเป็นไม้ขอนด้ามทรายเข่าก็มี มีหลายอย่างเบิ่งสิพาเขาไปเบิ่ง มื้อนี้มานบ่เอ้ย มานบ่ เพิ่นพ่อได้ขายจ้าพี่น้องคือเป็นตาฮักแท้นี่จ้าบาทนี่ กระติบข้าวน้อย <laughs> อันนี้กระติบข้าวน้อยกล้องละจ้าบาทเอ้ย
สามสิบห้า
สามสิบห้าสามอันร้อยบ่สามสิบห้าบาทสามอันร้อยจ้าพี่น้องกล้องข้าวน้อยๆกล้องข้าวใส่ข้าวเหนียวเพียสาก อันนี้เป็นฝาฝาเวลาเฮาหนึ่งข้าวแล้วเฮาก็ปิดลงไปไว้นี่ มีทุกแนวจ้าพุ่นหวด หวดแม่ หลายหายเบิ่งแน่ บ่ว่าสิเป็นหวดที่ก็มี หวดแบบซุปก็มีจ้าพี่น้องพุ่น หลายแห้ง บรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าของตลาดนัดเช้าอำเภอจัตุรัสไอ้สาวสอนพาเลาะก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงนะจ้าที่เขามารับชมรับเบิ่งเนาะ